น้องๆ หนูๆ คนไหนนะครับที่เล่น Toilet Tower Defense แล้วอยากได้ตัวละครเทพๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยเว็บ Bew PaKorn มีตัวละครเทพๆ ขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพียงแค่คลิกไปที่ซื้อตัวละคร ก็จะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ยทุกตัวราคาถูกให้ทุกคนสามารถเลือกซื้อกันได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมี ไอ ดี ไก่เงินและไก่เพชรขายอีกด้วยนะครับราคาถูกซื้อง่ายซื้อไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเว็บ Bew PaKorn ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Toilet Tower Defense หลายๆคนน่าจะได้เล่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอีเวนต์วันคริสต์มาสที่มีการอัปเดตมาเมื่อคืนคุณผู้ชมสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือ Christmas Event Event Pass มีทั้งหมด ห้าสิบ tier โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วก็มีตัวละครใหม่อย่างเจ้า Titan Presence Man ด้วยนะครับ Sinister Titan ที วี Man ก็อยู่ในเจ้าตัวของ Event Pass ห้าสิบ ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมได้มีตัวละครที่เป็นระดับ Godly เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวแต่ว่าเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้เหรียญทองในการเปิดเหมือนที่เราสุ่มเจ้าตัว Godly ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมมันสามารถหาได้จากการเปิดกล่องคริสต์มาสซึ่งมีโอกาสได้เนี่ยต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือเจ้า Godly เมื่อตัวที่เราสุ่มมาเนี่ยมันมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมแต่ว่าในอีเวนต์ตัวคริสต์มาสเนี่ยคุณผู้ชมเขาให้โอกาสมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีโอกาสค่อนข้างเยอะเลยน่าจะเปิดได้ค่อนข้างง่ายนะครับนะหลายๆคนก็ได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ามันมันเปิดได้ง่าย ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของ Event Pass กันก่อนคุณผู้ชม Event Pass นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำ mission และเราเก็บในส่วนของ อ่า เอ็กซ์ พี เนี่ยคุณผู้ชม Event Pass ของเราก็จะอัพระดับ tier ขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนนี้ผมทำมา เล่นไปแค่สองเกมนะครับแต่ว่า tier ผมเนี่ยขึ้นมาประมาณอ่ายี่สิบสอง tier แล้วก็ถือว่าค่อนข้างเร็วพอสมควร ใน tier สุดท้ายที่เราจะได้ก็คือเจ้าอ่า Sinister Titan ที วี Man นะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวระดับอะไรน่าจะ Mythic หรือเปล่านะครับหรือว่าระดับ Godly แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น Mythic นะ Godly น่าจะมีเพียงแค่อ่าตัวเดียวก็คือตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นแหละในส่วนตรงหน้าตรงนี้นะครับจะเป็น shop คุณผู้ชมสามารถใช้เจ้าอ่ากล่องของขวัญบริเวณด้านล่างหน้าจอมาซื้อเจ้าตัว shop ตรงนี้ได้นะครับก็คือซื้อเจ้ากล่องนี้มานี่แหละ Titan Princess Man นะครับ Godly มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Mythic เป็น Santa ที วี Man มีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอกาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเตรียมมาทั้งหมดสิบกล่องไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ บ้างหรือเปล่านะครับนะอ่ะลองเปิดไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับสิบกล่องรวด โชะเฮ้ย ได้ Mythic มาตัวหนึ่งแต่ว่า Godly ยังไม่ออกก็ถือว่าโอเคโอเครู้สึกว่าเจ้าตัว Santa ที วี Man เนี่ยจะเป็นตัวผลิตเงินตัวใหม่นะคุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่าเป็นตัวผลิตเงินที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้นะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเอาไปลองเล่นกันดูขออนุญาตเอาตัวผลิตเงินตัวเก่าออกคุณผู้ชมเดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ยหายากเหลือเกิน อ่ะ ผมซื้อมาเพิ่มอีกสามกล่องนะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอ่าได้ตัวระดับ Epic มาตัวหนึ่งคุณผู้ชมโอเคเมื่อกี้ผมเปิดไม่ได้เจ้าตัวนี้นะ โอ้ได้ mythic มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเอาไปให้พี่แพรดีกว่า
เย้
อีกกล่องนึงนะครับ โอเค เป็นระดับ mythic เหมือนเดิม แล้วก็เขาได้เพิ่มในด่านใหม่สำหรับอีเวนต์วันคริสต์มาสเข้ามาด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูหน่อยดีกว่า ในด่านนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ลองเล่นไปแล้วคุณผู้ชมสองตา ถือว่าด่านนี้ผมว่าง่ายกว่าเจ้าด่าน อ่า เตอร์กี้ทาว ผมว่าด่านนี้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ แต่ว่ามันจะมาจากสองทางคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันจะมาประจบกันตรงนี้ ก็เป็นจุดที่ดีเลยในการใช้วางดักตอนช่วงต้นเกมนะครับ ผมจะเอาเจ้าชิว Cameraman เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เจ้าตัวฟาร์มเงินตัวใหม่นะครับ ใช้เงินในการวาง สองร้อย เทียบเท่ากับเจ้า Pumpkin Farm เลยคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าตอนนี้เรายังวางไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ก่อนนิดนึง อ่ะ โอเค วางได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เป็นซานต้าถือเป็นกล่องของขวัญสองข้างนะครับ สีแดงกับสีฟ้า เริ่มต้นมาให้เงินอยู่ที่หนึ่งร้อยหรอ เทียบเท่ากับฟาร์มหรือเปล่า อ่า ผมจำไม่ได้นะว่า อ่า Pumpkin Farm เนี่ย เริ่มต้นให้เงินมาอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวางไปก่อนแล้วกัน หลังจากที่ผมดู spoil ของผู้พัฒนาของเซิร์ฟนี่นะครับ ที่เขาบอกว่าจะเพิ่มเป็นตัวละครของ Godly เข้ามาใหม่เนี่ย ผมก็คิดว่าจะใช้เจ้าตัวในส่วนของเหรียญทองสุ่ม เหมือนเดิมเหมือนกับที่เราเพิ่งสุ่มเจ้าตัว Godly ตัวนี้มานะครับ ผมเลยฟาร์มอ่าเหรียญทองเนี่ยมาเกือบเกือบสามแสนเหรียญเพื่อเตรียมมาเปิดเจ้าตัวละคร Godly ตัวใหม่คุณผู้ชม แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้เหรียญทองในการสุ่มนะครับนะ <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ เก็บเอาไว้สุ่มในส่วนของอ่าอีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับอ๋อเจ้าซานต้าทีวีแมนคุณผู้ชมสามารถวางได้แค่สามตัว เฮ้ย พอกดอัพไปเลเวลสองมีการเปลี่ยนท่าทางด้วย <laughs> เป็นการนอนชิลแทน แล้วก็ด้านด้านข้างคาดอะไรอะดำๆ มา เดี๋ยวเราลองวางเจ้าตัวระดับ epic นิดนึงคุณผู้ชมน่าจะตีเป็น เอ โอ อี นะ เริ่มต้นมา damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ area ถือว่าค่อนข้างกว้างพอสมควร แล้วก็เหมือนมีการปล่อยสะเก็ดน้ำแข็งอะไรออกจากหน้าด้วยนะคุณผู้ชมออกจากบริเวณลำโพงของเขา ซานต้าทีวีแมนนะครับ เลเวลสามให้เงินอยู่ที่ สามร้อย ผมน่าจะเอาเจ้า Pumpkin Farm มาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูด้วยนะ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ผมเดาว่าตัวนี้ยังไงก็น่าจะได้เงินเยอะกว่า เพราะว่าเป็นระดับ mythic เลย เป็นตัวฟาร์มเงินระดับ mythic ยังไงก็ต้องเก่งกว่าระดับ epic อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวเอลนิดนึงคุณผู้ชมใช้เอลปะเนี่ย ใช้เงินในการวางเพียงแค่ร้อยเดียว จะเก่งหรือเปล่าไม่น่าเก่งมั้ง เริ่มต้นมานะครับ damage อยู่ที่ สองร้อย area อยู่ที่ สิบ นะครับ cooldown อยู่ หนึ่ง วินาที cooldown ค่อนข้างเร็วนะ อัปเกรดซานต้าของเราให้เป็นเลเวลสี่นิดนึงคุณผู้ชม กล่องของขวัญเขาก็เพิ่มมาเป็น ห้ากล่องแล้ว แล้วก็ได้เงินในแต่ละ wave เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เวลสี่ก็ ห้าร้อย แล้วนะครับ ถือว่าให้เงินค่อนข้างเยอะนะ ถึงว่าเขาจำกัดแค่ สามารถวางได้แค่ สาม ตัวคุณผู้ชม ถ้าวางได้ ห้า ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะโกงมากๆเลย น่าจะได้เงินกันแบบรัวๆ โอเค เดี๋ยวเราวางเจ้า Shield Cameraman เพิ่มเข้ามาด้วย ป้องกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน wave ที่ สิบสี่ เข้าไปแล้ว แต่ผมว่าเจ้า Reindeer Speakerman นี่ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะเนี่ยคุณผู้ชม น่าจะแรงกว่าเจ้า อ่า อะไรนะ ได้ด่านไกลง่วงอะตัวระดับ Legendary นะครับ จะมีตัวหนึ่งอะที่ตีเป็น เอ โอ อี ผมว่าตัวนี้น่าจะแรงกว่าหรือเปล่า แล้วก็ฝั่งของ Toilet ก็มีเจ้าตัว Frost Toilet เข้ามาด้วยนะครับ ความสามารถก็คือสามารถแช่แข็งพวกฝั่งคาเมล่าได้ แต่ว่าก็ไม่มีผลกับ Shield Cameraman ของเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่รับการ stun ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ถือว่าเป็นตัวที่โคตรขี้โกงเลย อัพเป็นเลเวลหกนะครับ ยังไม่ตันคุณผู้ชม สามารถยังอัพไปยันเลเวลเจ็ดได้อีก ซึ่งในการอัพไปเลเวลเจ็ดเนี่ยใช้เงินถึง สามพัน เหรียญเนี่ย โห ค่อนข้างแพงคุณผู้ชม แต่แลกมากับได้เงินตาละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค ขออนุญาตอัพอีกสองตัวที่เหลือก่อนเลยคุณผู้ชม เพราะว่าด่านนี้อย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างง่ายกว่าด่านเตอร์กี้ทาวน์นะครับ เฮ้ย อัพเป็นเลเวลเจ็ดยังไม่ตัน เฮ้ย ซานต้าทีวีแมนมียันเลเวลแปดเลยเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าจะตันอยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แต่ว่าอัพมาเป็นเลเวลเจ็ดแล้วก็ยังไม่ตันนะครับ อัพขั้นถัดไปใช้เงินถึง หกพัน เนี่ย แต่ว่าแลกมากับได้เงินตาละ wave ละ สองพัน นะครับ ถือว่าเป็นตัวผลิตเงินที่ค่อนข้างโหดเลย อ่ะ อัพให้หมดทุกตัวเลยแล้วกันนะครับ ตาหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถือว่าเยอะมาก ตอนนี้ผมควรที่จะต้องเอาเงินมาอัพในส่วนของตัวโจมตีบ้างแล้วแหละ เพราะว่าใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้ซะก่อน ถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มวางในส่วนของตัว Godly แล้วคุณผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยว damage ไม่พอนะครับ ผมต้องวางเจ้า Shield Cameraman เอาไว้นิดนึง เอาไว้ดัก stun ด้านหน้า ตัวไหนที่จะทำ stun จะได้โดนเจ้า Shield Cameraman ก่อนคุณผู้ชม แล้วก็ Godly ของเราเนี่ยจะได้ไม่โดน stun นะ เออ จะได้ไม่เป็นการขัดจังหวะ damage ของเรา ซานต้าทีวีแมนนะครับ อัพเต็มเลเวลแปดจะสามารถได้เงินอยู่ที่ wave ละ สองพัน น่าจะเทียบเท่ากับเจ้า อ่า นักวิทยาศาสตร์คุณผู้ชม นักวิทยาศาสตร์รู้สึกว่าอัพเต็มเนี่ยก็จะได้เงิน สองพัน หรือเปล่า หรือว่าหรือว่าพัน หรือว่าพันเดียว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นการถือกล่องของขวัญสีทองคุณผู้ชม เออ อ่ะ โอเค ขออนุญาตอัพให้หมดทั้งสามตัวเลยแล้วกันนะครับนะ เราจะได้มีเงินในการเอามาอัพ Godly ของเราให้เป็นเวลตันอย่างเร็วๆคุณผู้ชม ส่วนเจ้าเรนเดียร์ของเรานะครับ หลังจากอัพเต็มแล้วจะตันอยู่ที่เลเวลสี่นะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ก็ถือว่าโอเค เป็นระดับ epic ที่ damage ไม่แย่นะ แต่ว่า cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วินาที ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยคุณผู้ชม เออ แล้วก็ area เนี่ยกว้างมากนะครับ เป็นระดับ epic ที่ผมถือว่าค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะ area เนี่ย ยี่สิบแปด นะครับ ค่อนข้างกว้าง คุณผู้ชมดูวง อัพไททันของเรานะครับ ให้เป็นเลเวลหก แล้วก็เดี๋ยวลองวนอีกสักแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา Santa ที วี Man เนี่ยมา คู่กับเจ้า Pumpkin Farm Santa ที วี Man มันสามารถวางได้สามตัวใช่ไหม แล้วเราก็เอา Pumpkin Farm เนี่ยวางอีกสองตัว ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวฟาร์มเงินเนี่ยมันสามารถวางได้สูงสุดห้าตัวใช่ไหม เราก็เอา Pumpkin Farm มาวางอีกสองตัว ผมว่าน่าจะได้นะ เออ เดี๋ยวรอบหน้าลองดูนะครับ ส่วนเจ้าเอลฟ์มันเป็นอีฟหรือมันเป็นเอลฟ์เนี่ย หลังจากอัพเต็มนะครับ จะตันอยู่ที่เลเวลหกคุณผู้ชม damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ area สี่สิบ โอ้โห area ค่อนข้างกว้างนะเนี่ย แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีก็ค่อนข้างเร็วคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นตัว เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร มีโอกาสที่จะสุ่มได้มากที่สุด แต่ว่าค่อนข้างก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรคุณผู้ชมไม่แย่เลย สำหรับผู้เล่นใหม่สุ่มได้ไปนี่ผมว่าก็ค่อนข้างสบายอยู่นะ ก็สามารถเอาไปใช้เล่นในหลายๆในหลายๆด่านได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชม ด้วยพลังแห่งเจ้าตัวฟาร์มเงินระดับ mythic นะครับ สามารถอัปเกรดตัวระดับ godly ทั้งสองตัวเนี่ยตันได้ตั้งแต่ wave ที่ สี่สิบ กว่าๆเลยนะคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ย godly เนี่ยผมจะอัพเต็มได้ก็ต่อเมื่อประมาณ wave ที่ตัวที่สองนะ ตัวที่สองประมาณ wave ที่ ห้าสิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ยคุณผู้ชมประมาณนี้ แต่ว่าด้วยตัวฟาร์มเงินตัวนี้นะครับทำให้สามารถ อัพตันทั้งสองตัวได้ตั้งแต่ wave ที่ สี่สิบ กว่าๆถือว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆ เข้าสู่ wave ที่ ห้าสิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาขายเจ้าตัวซานต้าทีวีแมนของเราแล้ว โหแล้วขายทีได้เงิน หกพัน เลยนะ ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ในด่านสุดท้ายนะครับ จะมีบอสเจ้าเป็นหนึ่งหนึ่งตัวนู้นตัวนู้น จะเป็นบอสของด่านนี้นะคุณผู้ชมเลือดก็เลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สามสิบสาม ล้าน รู้สึกว่าจะน้อยกว่าเจ้าไก่งวงนะ ไก่งวงนี้น่าจะประมาณ สี่สิบเจ็ด หรือเปล่า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด ล้านประมาณนี้นะครับ สามารถวาง godly ที่อัพเต็มได้ถึงสามตัวคุณผู้ชมคิดดูเจ้าตัวฟาร์มเงินตัวนี้ ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเรายังเหลือเจ้าตัวระดับ godly ที่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรายังสุ่มไม่ได้ เดี๋ยวหลังไมค์ผมคงต้องไปเล่นฟาร์มเพื่อสุ่มเอาเจ้าตัวนี้มาให้ได้มารีวิวให้คุณผู้ชมดูแล้ว แต่หลายๆคนน่าจะมีกันหมดแล้วมั้ง เพราะว่าตัวนี้มันสุ่มได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็น godly ที่อยู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอ <laughs> เขาก็แปลกๆดีนะคุณผู้ชม เป็น godly ที่หาง่ายหรอ ผมว่า เขาควรจะเอาไปอยู่ในระดับ mythic หรือเปล่า godly มันควรที่จะหายากกว่านี้หรือเปล่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเขาจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของ godly ซะอย่างนั้นน่ะ หือ โดนไททันสี่ตัวจีขนาดนี้คุณผู้ชมไม่น่ารอดนะครับ ดูบอส ดูบอส Frost Skeleton Toilet เป็นไง เลือดไหลเป็นน้ำ โดนไททันที่เป็นระดับ godly ถึงสี่ตัวคุณผู้ชมจี ไม่น่ารอดยังไงก็ไม่รอดแน่นอน damage ตัวละ หมื่นสี่พัน อ่ะคุณผู้ชมคิดดูละลายเป็นน้ำแน่นอนนะครับสำหรับเจ้ากอตลี่ของเรา damage จัดจ้านมากเรียบร้อย ใช้เวลาโดยประมาณอ่ะพอๆกับด่านอ่าเตอร์กี้ทาวนะ ก็ประมาณ สิบแปด นาที สิบเก้า นาทีประมาณนี้นะครับ ส่วนจบ wave เอ้ยส่วนจบเกมก็จะได้ของขวัญมาประมาณไม่ถึงสองร้อยหรอ ไม่ถึงสองร้อยของขวัญแฮะ เออแปลกทำไมเขาให้มาประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบกว่าๆโอเคครับสำหรับอัปเดตในส่วนของอีเวนต์วันคริสต์มาสก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมมารีวิวให้ดูแบบคร่าวๆแล้วก็บางตัวที่ผมยังไม่ได้มาเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปสุ่มหลังไมค์มาก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวเอามาให้ดูคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับเจ้ากอตลี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ